สวัสดีตอนบ่าย เอ ปอโฮ เซี่ยอู ห่าว Good afternoon เป็นการทักทายในช่วงบ่ายครับผมคงจำกันได้นะครับคลิปนี้เป็นคลิปที่ เจ็ดสิบห้า แล้ว เรายังอยู่ที่การสร้างคำถาม ทีนี้เรามาดูคำว่าทำไม ภาษาฮกเกี้ยนชองมี เช่น บอกว่า ทำไม คุณไม่มา หรือชองมี อืมหลาย อืมหลายแปลว่าไม่มา หรือ ทำไม คุณไม่กินข้าว หรือชองมี อืมจะปึง เจ๊ะแปลว่ากิน ปึงแปลว่าข้าว อืมจะปึงแปลว่าไม่กินข้าว หรือชองมี อืมจะปึง ทำไมคุณไม่กินข้าว ภาษาจีนกลางเจินเมอ เจินเมอ ภาษาอังกฤษ why ทีนี้มาดูคำว่าไหม ภาษาฮกเกี้ยน โบ เช่น คุณจะกินข้าวไหม หรือไอจะปึงโบ จะปึงก็กินข้าว ไอก็คือจะ เจ๊ะก็คือกิน หรือไอจะปึงโบ คุณจะกินข้าวไหม หรือคุณจะไปไหม หรือไอขือโบ ขือนี่ก็แปลว่าไป ภาษาจีนกลางมา มา ก็เป็นการสร้างคำถามด้วยการถามมา ภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษไม่มีคำเฉพาะ สำหรับ การสร้างคำถามว่าไหม เขาจะใช้วิธี เอากริยา is am are มาขึ้นต้นประโยค ก็จะเป็นการสร้างคำถามแล้วว่า ไหมนะครับ แต่ถ้าประโยคที่ไม่มีกริยา is am are เขาก็จะใช้ do หรือ does do หรือ does ช่วยใส่ไว้หน้าประโยค ก็จะเป็นการสร้างคำถามของเขา ก็จะไม่มีคำเฉพาะเหมือนกับภาษาไทยหรือภาษาจีน ทีนี้มาดูคำว่าหรือยัง ภาษาฮกเกี้ยนเบอร์ เบอร์คำนี้เคยสอนไปแล้ว แปลว่ายัง หรือยาเบอร์ก็ก็ได้ แปลว่ายังนะครับ แต่ถ้าจะแปลว่ายังกริยาหรือคำที่จะตามมาจะต้องอยู่ข้างหลังเบอร์ อันนี้คือแปลว่ายัง แต่ถ้าจะตั้งคำถาม แล้วมันจะแปลว่าหรือยัง แล้วหรือยัง ก็จะต้องเอาคำกริยาหรือคุณศัพท์มาไว้ข้างหน้าคำเบอร์คำว่าเบอร์อ่ะเช่นตัวอย่างนะ เรายังไม่กินข้าว ว่าเบอร์จะปึง หรือว่ายาเบอร์จะปึง ว่ายาเบอร์จะปึง เรายังไม่กินข้าว เห็นไหมคำคำที่ขยายอยู่ข้างหลังคือเบอร์เจี๊ยเบอร์เจี๊ยคือยังไม่กินไม่ได้กิน แต่ถ้าบอกว่ากินแล้วยังก็ต้องบอกว่าเจี๊ยเบอร์เจี๊ยเบอร์เบอร์คำกริยาต้องอยู่ข้างหน้า แล้วก็เบอร์นี่ให้ให้ลดเสียงลงเป็นเบอร์นะครับเจี๊ยเบอร์กินแล้วหรือยังเจี๊ยเบอร์เบอร์เจี๊ยคือยังไม่กินโอเคนะ เช่น ถามว่าคุณกินข้าวหรือยัง หรือจะปึงเบอร์หรือจะปึงเบอร์หรือจะปึงเบอร์ก็คุณกินข้าวหรือยังจะปึงก็แปลว่ากินข้าว ภาษาจีนกลางเลอมาเลอมาภาษาอังกฤษ yes or not ทีนี้มาดูคำว่าใคร ภาษาฮกเกี้ยนเตียง เตียงนี่เป็นเสียงจัตวา ถ้ามีคำที่มาตามหลังก็จะต้องลดเป็นเสียงเอก เช่น เตียงเหงเตียงเหงแปลว่าของใคร แสดงความเป็นเจ้าของ เตียงเงชู บ้านของใคร คุณไปบ้านของใคร หรือคือ คือนี่แปลว่าไป หรือคือ หรือคือเตียงเงชู คุณไปบ้านใคร อ่าคุณพาใครมา หรือฉัวชัวแปลว่าพาหรือฉัวเตียงหลายหลายแปลว่ามา หรือฉัวเตียงหลาย ภาษาจีนกลางสุย สุย ภาษาอังกฤษ who ทีนี้มาดูคำว่ากี่ ภาษาฮกเกี้ยนกุ้ย กุ้ยคำนี้ตรงกับคำอีกคำหนึ่งที่แปลว่าผี ภาษาฮกเกี้ยนกุ้ยก็แปลว่าผี แต่เขียนไม่เหมือนกัน คำว่ากุ้ยตัวนี้ ใช้เหมือนกันกับคำว่าลัวจวย เท่าไหร่ ความหมายเดียวกันเลยใช้เหมือนกันเลยใช้แทนกันได้เลย ในบางคำนะอาจจะไม่ได้ทุกคำ อย่างเช่น วันที่ เท่าไหร่ก็คือกุ้ยโห กุ้ยโหคือวันที่เท่าไหร่จะไม่สามารถใช้คำว่าหลัวจวยโหนะครับแต่บางคำก็ใช้แทนกันได้นะครับ กุ้ยเหอ กุ้ยเหอก็อายุ กี่ปี นะครับ ตัวอย่างเช่นลือกุ้ยเหอ คุณอายุ กี่ปี หรือเราจะ ใช้ ในการนับจำนวนก็ได้ คุณมีหมากี่ตัว หรืออูหลัวจวยเก้าเก้านี่แปลว่าหมา หลัวจวยที่บอกว่าใช้แทนกันได้นะครับหลัวจวยก็คือเท่าไหร่ หรือจะใช้คำว่าหรืออูกุ้ยเจียเก้า กุ้ยต้องต้องตามด้วยเจียด้วยนะต้องตามด้วย ตัวนะครับ แต่หลัวจวยนี่ไม่ต้องไม่ต้องใส่ตัว หลัวจวยก็คือจำนวนเท่าไหร่ใส่เข้าไปได้เลยความหมายเดียวกัน หรืออูหลัวจวย เก้าคุณมีหมาเท่าไหร่ จำนวนก็คือก้อนก็คือถามจำนวนอยู่ดีนะครับ หรือหรืออูกุ้ยจะเก้าเจียนี่แปลว่าตัวคุณมีหมากี่ตัว ก็แสดงเป็นจำนวนเหมือนกัน ภาษาจีนกลางจี จี ภาษาอังกฤษ how many กี่นี้มันเป็นการนับจำนวนที่นับได้ ก็เลยต้องใช้ how many ไม่ใช้ how much นะครับ ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปของเรา ขอบคุณที่กดติดตาม และขอบพระคุณอย่างสูงที่อุดหนุนสินค้าของเรา สวัสดีครับ เรซินฟู้ดเกรด ผลิตจากเทคโนโลยีสหรัฐอเมริกา หนึ่งลิตร แปดร้อยกรัมเต็ม เจ็ดสิบห้าบาท คาร์บอน ผลิตจากกะลามะพร้าวเผา ปลอดภัยสำหรับน้ำดื่ม สองลิตร แปดร้อยกรัมเต็ม แปดสิบเก้าบาท Sujiko สบู่กลีเซอรีน บำรุงผิว ลาโนลีน ช่วงนี้จัดโปรโมชั่น ลดครึ่งราคา เหลือ สามสิบห้าบาท Sujiko สบู่ลาโนลีน กลีเซอรีน เป็นสบู่ออร์แกนิก ผลิตจากโรงงานมาตรฐาน จี เอ็ม พี มีใบรับรองสารออร์แกนิกจาก Ecocert ฝรั่งเศส มีเลขจดแจ้ง อย. กลิ่นดอกซากุระ ญี่ปุ่น หอมหอม มีส่วนผสมของลาโนลินแท้ น้ำผึ้งแท้ เจลว่านหางจระเข้ และสารสกัดจากดอกคาโมไมล์ มีฟองเยอะ อาบน้ำแล้วทำให้ผิวสวย ลื่น นุ่มเนียน สั่งซื้อได้ที่ ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ สอง สี่ แปด ศูนย์ หรือที่ร้าน Sujiko ที่ Shopee แล้วสั่งซื้อเข้ามาเยอะๆนะครับ